โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมชาญนะ เรามาสุ่ม ID บินดุ ตามล่าบาวใหม่กันนะครับ คือก่อนหน้านี้ผมอัดไฟล์แล้วก็ไฟล์เสีย คือเป็นโคนี่บินดุกับบาวใหม่แล้วก็หายหมดเลย ไฟล์เสีย ก็เลยมานั่งอัดใหม่นะครับ ตอนนี้ เราจะสุ่มกันประมาณครึ่งชั่วโมง เป้าหมายวันนี้ผมแบบอยากได้เยอะๆเลยแบบสัก20ตัว คาดหวังสูงเกินไปปะ ประมาณแบบ ผมแบบใช้หลายพันตัวเลยนะครับอันเนี้ย มาดูกันดีกว่าว่ามันจะออกให้ผมกี่ตัว คาดหวังมาก แต่ว่า ถึงรอบเนี้ยผมจะสุ่มไปผมก็ ไม่ได้แบบ อยากได้มันในรอบนี้ขนาดนั้น เพราะว่า ตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นตัวเมตาของปีนี้ แล้วก็ท้ายปีมันน่าจะมาอยู่ในตู้ยอดนิยม เหมือนแบบบอสมืด ตอนปีก่อน นั่นแหละ ซึ่งรอบนี้พลาดไปก็ไม่เป็นไรนะครับ รอบหน้ายังมีอีก แล้วก็ จะมีมากับตัวที่แบบยอดนิยมอีกตัวด้วยนะฮะ แต่ก็สุ่มไว้ก่อน เพราะว่า ผมจะเอามาขายที่เพจ สำหรับคนที่สนใจ ID ก็ มาดูที่เพจผมได้นะครับ มันจะมีเว็บไซต์ที่ผมแปะไว้หน้าเพจในการซื้อ ID ด้วยนะฮะ ก็ ฝากด้วยนะครับ อาจจะมีแจก ID ที่เพจ นะครับ เอาเป็นว่ารับของกัน รู้สึกว่ามันจะไม่พอ คือพวก ID ประมาณเนี้ยผมจะอาจจะหยุดที่ประมาณ ตอนเหลือประมาณ30ตั๋วอะไรเงี้ย หรือไม่ก็20ตั๋ว เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปรับตั๋วแล้วก็เอามาขายให้ลูกค้า แบบว่า ให้ลูกค้าไปสุ่มเอาเองได้ด้วยอะไรอย่างงี้ ไม่สุ่มหมดนะครับ เกลือมาก เกลือเกิน ผมยังไม่เห็นตัวหน้าตู้เลยเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้ Chinese Coney ก็ไม่ออกนะครับ นี่ไง มาละ New Soldier เปล่า นี่ เฮ้ย ID ขวาบนสวยมากนะครับ มีตัวกันหยุดแล้วก็โคนี่บินกับบาวใหม่ เดี๋ยวเอามาขายที่หน้าเพจ แค่นี้ก็คุ้มละ ID ขวาล่างก็ได้ ขวาบนก็ได้ อันอื่นนี่ชิวๆแล้ว แต่ถ้าออกมาก็ดีนะ แต่มันไม่ออกให้ดิ โอเค สุ่มตัวล่างต่อดีปะ สุ่มดีกว่า คาดหวังไอ้บาวแสงอยู่นะแต่ว่าไอ้พวกบาวแสงอะคือ ถ้ามันเอามาในตู้นี้แล้วอะแล้วแบบหลายๆคนมันมีใช่ไหมเกมก็จะ nerf เหมือนไอ้มายากลรอบก่อนที่มันเอามาใส่ในตู้เงี้ยแล้วสุดท้ายมันก็จะ nerf แต่ไม่รู้ว่าจะ nerf จริงไหมเพราะว่า มันก็เป็นแสง meta tank ไม่กี่ตัวที่แบบยังอยู่ในปัจจุบันอาจจะไม่โดน nerf ก็ได้ใครจะไปรู้ เราดูกันอีกทีปีหน้าเอ้ยไม่ใช่เดือนหน้า นะครับ แต่มันไม่ออกให้เลย สำหรับใครที่แบบเล่นไอดีปั้นผมว่า ตัวพวกเนี้ยมันเอามาแล้วก็เอาไปย่อยในห้องทดลองอะได้หินม่วงเยอะมากเลยนะตัวละ144อะ ฟินฟิน อือหือ หนักอยู่ หนักมาก โอกาส drop น่าจะแบบน้อยมากๆอะไอตัวเนี้ย น่าจะแบบ 0.014 ไม่เจอหน้ามันเลยอะ อือหือ จะร้อง มากันที่ ID ไม่สิ เซตที่2เดี๋ยว รับของก่อน มีของให้รับเปล่า ถ้าไม่มีจะสุ่มเลย โอเค สุ่มเลยดีกว่า อือหืออ่างอาบน้ำ มา2ตัว อุ้ยอุ้ย โอ้โห มันออกให้งี้เลยเหรอ เลแตกนะครับอันเนี้ย ตกใจเลย นี่ บอสมืดกับบาวใหม่ แทงมืดเมตาแล้วก็ ตัวยิงมืดเมตาไหวพริบมืดเมตา อย่างนี้ฟิน อย่างนี้ยิ้มกิ่มแล้ว สุ่มต่อนะครับตัวล่าง ถ้ามันออกมาให้อีกนี่คือแบบฟินอะ แต่ดูเหมือนจะไม่ออก เหมือนจะใช้ดวงกับตัวข้างบนกันไปหมดแล้วหรือเปล่า สักนิดเถอะเพื่อน ออกมาอีกสักตัว ให้โลกมันรู้ไปเลยว่าผมดวงดีขนาดไหน โอเคค้าง ถ้าค้างผมก็ หยุดกันที่ตรงนี้ เดี๋ยวให้ลูกค้าไปส่งเอาเองนะครับ 20 ตัว ไอ้พวกของในตรงทางซ้ายผมยังไม่ได้แลกเลยนะ และสำหรับใครที่ต้องการ ID ป้ายเหลืองราคาถูกปลอดภัยสามารถมาดูที่เพจผมได้เลยนะครับ และถ้าใครต้องการทางเลือกที่มากขึ้นก็สามารถมาดูที่เว็บไซต์ผมได้นะครับ เว็บไซต์จะแปะไว้ที่หน้าเพจผม ส่วนลิงก์เพจของผมก็จะเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคมากันที่เซตถัดไป เซตนี้ผมคาดหวังไว้สูงมากเลยว่ามันต้องออก ถ้ามันไม่ออกนี่คือแบบนอยอ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าเซตนี้ผมจะดองไว้เยอะมาก มากๆเลยแหละ ต้องออกอ่ะ เดี๋ยวผมรับของใน mission ก่อนนะ มา ลุยกันดีกว่า พร้อมที่ Chinese Coney ไม่อยากได้ อุ๊ย มาละ ความคาดหวังของฉันไม่สูญเปล่า มา ผมมาจัดไอดีกัน เดี๋ยวอีกพวกตัวล่างผมสุ่มต่อนะ รอแป๊บนึง ไม่งั้นแบบถ้ามันไม่จัดไอดีดีๆเดี๋ยวมันจะมั่วไปหมดอะเดี๋ยวมาดูเลขกันก่อน โอเค มา ไม่ออก ออกมาอีกสักตัวได้ไหม ทำให้โลกมันรู้ไปเลยว่าผมดวงดี นี่ไง รู้ยัง โลกคงรู้แล้วว่าผมมาดวงดี โทร มา กาชา วันนี้นายทำฉันดูดีไปหมดเลยนะ ออกอีกสักตัวมา แค่ตัวเดียวเพื่อน อีกตัวหนึ่ง โอ้โห ได้ไหม ได้ด้วย เป็นไง ผมคาดหวังไว้ เยอะมาก แล้วก็ได้จริงๆ อย่างนี้ยิ้มหวาน ไอดีไซน์ล่างนี่จะได้ไหม มาดูเนี่ย โอเค แบบนี้ก็สวยละ โอเค เรามา ดูเลข ID กันเนี่ย สักครู่นะครับ โอเค มาต่อกันที่ เหล่า ID 90 ตัว หรือว่าจะข้ามไป100กันเลยอะ บางอันก็ไม่ได้รับนะ โอเค น่าจะหลักร้อยละ ถึงไหม ไม่น่าถึงเนาะ รับบี้กัน ไม่ถึงฮะ แต่เกือบถึง โอ้โห หนักอยู่ ขอตัวนี้ได้ปะ ผมมีลางสังหรณ์ว่าเซตนี้จะเกลือ ไม่รู้ว่าจะคิดถูกไหม แต่ว่าผมมีลางสังหรณ์ เหมือนลางสังหรณ์ผมจะไม่ค่อยผิดอ่ะ โอ้ย Chinese Connie ตัวหน้าตู้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้อยากได้ เพราะว่าสุดท้ายไอ้พวกตัวหน้าตู้อ่ะ มันก็ เอามาวนในตู้ธรรมดาเหมือนเดิม แล้วแถมตัวมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วย เอ้า รับไปแล้วเหรอ อ๋อ รับไปเมื่อกี้นี่หว่า มา พอ มากันที่เซตถัดไป ถ้ารอบนี้มันไม่ออกผมจะทำไสยศาสตร์เลยนะ มา โบ๊ะ โบ๊ะ เหมือนจะต้องทำไสยศาสตร์แล้ว ต้องมีการสังเวย เดี๋ยวรับ mission กันนะครับ ตุนของไปส่งเกลือ ตอนนี้ผมง่วงมากเลย อัดคลิปดึกดึก มา อีกสักรอบ โอเค รู้เรื่อง ไสยศาสตร์ต้องเข้า โอเค เฮ้ย มีบอสโคนี่ พูดถึงโคนี่หยุดตัวนี้มันตัว meta นะครับ ถ้าเอามาเล่นกับคู่กับไอตัวบินโดอะ แป๊บเดียวบ้านแตก แป๊บเดียวขึ้น master ได้ เติมคนอื่นขึ้น master เติมไปเป็นหมื่น ไอ้นี่มีแค่ โคนี่ใครนะ โคนี่บินดุแล้วก็ไอตัวหยุดเวลาเนี่ย แป๊บเดียวขึ้นมาสเตอร์หนึ่ง จะเวอร์ไปละ วิธีการขึ้นมาร์ทแบบงบคนจน การขึ้นมาร์ทแบบ max ตัวเดียว ถ้าไม่โปรทำไม่ได้นะ แต่ว่าถ้ามีโคนี่อะ ทำได้ ถึงแม้เราจะไสยศาสตร์เราก็ยังเกลือเหรอ โอ้โห เดี๋ยวผมจะกดตอนมันเอาบอลออกมา ก็ยังเกลือ ความจริงผมไม่ต้องทำอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่าตัวละครมัน drop มาตั้งแต่เรากดกาชาไปโป๊ะหนึ่งแล้วอะ แต่ทำเอามันนะครับ เฮ้ย ดาวินชี ตัวมันยังพอเล่นได้อยู่ เดี๋ยวเราถลุงบี้กันเลยดีกว่า ไหนๆก็ไม่ออก โบ๊ะ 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 โอเค โอเค ตัวหน้าตู้ แต่ว่าไม่ได้อยากได้ ผมว่าสุ่มโคลาโบมันดีกว่าสุ่มแสงมืด เพราะแบบบางทีแบบ ถึงมันเป็นตัวหน้าตู้อะแต่ว่ามันเป็นคู่เทพใช่ไหม โอกาส rate drop มันก็แบบ ครั้งละ 3% อะไรเงี้ย เพราะว่ามันตก ตัวละ 1.5 ไง แต่ว่าพอเราแบบเรามาสุ่มพวก ตัวมืดอ่ะ มันดันแบบมีตัวมืดที่ meta แค่ตัวเดียวแล้วโอกาสมัน 1.5% ก็คือโอกาส drop มันน้อยกว่าแบบโคลาโบ1ตัวซะอีก โอ้โห ทำไมรอบนี้มันเกิดยังไง เอ้ยไม่ใช่ โอกาสมัน drop น้อยกว่า โดยรวมของโคลาโบอยู่แล้วอะเพราะว่า มันแค่ 1.5 นะ โอเค โอเค มา 300ที่เรารัก มาดูกันว่าผมจะเกลือไหม โอ้โห อือหือ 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 โอเค เหมือนจะมีกลิ่น โอเค ไชนีส มาอีกแล้ว ไม่ได้อยากได้อะ ตัวละครนี้อะ โอเค เกลือ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เศร้าเสียใจ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเวลาให้เสียใจ เรามาต่อนะครับ อันนี้ก็ อุ้ย ขวาบนนี่สวยมากนะ เป็นคู่เทพของมาซิลแล้วก็บอทมืด พูดถึงพวก ID มาซิลกับไลออตเดือนก่อนผมก็อัดไว้นะ แต่ว่า ไม่ได้เอามาลง เพราะว่าผมไม่มีเวลาตัดนะครับ เพราะว่าเดือนนั้นยุ่งมากๆเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็จะรีบๆแบบทยอยลงคลิปทำให้มันสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเบื่อคอนเทนต์นี้แล้วเดี๋ยวผมก็อาจจะเปลี่ยนคอนเทนต์บ้าง อาจจะเป็นจัดอันดับตัวละคร meta ปัจจุบันอะไรอย่างนี้ ไม่รู้ว่าจะดูกันไหม แต่ผมคิดไว้ประมาณนั้นครับ มา Chinese อีกแล้ว คนนี้ไม่อยากได้ โอ้ หนักเยอะ reset reset บางทีตู้มันอาจจะ bug ไง อาจจะไม่ให้ เพราะว่ามันเห็นแบบ เอ้ย ได้เยอะแล้ว ตอนนี้เราต้องหลอกมัน แบบ เฮ้ย กดทีเผลอ 3 ทีแล้วกดทีเผลอ ไป โป๊ะ โอ้โห อยากได้เบาเพื่อน ขอเบา โห ไม่เอาเบานี้ เอาเบาไอ้โซลิเดอร์ โอ้โห หนักมาก ทำอะไรไม่ถูกเลยแฮะ ไป ต่อ เฮ้ย กดผิด ไม่เป็นไร อ่างอาบน้ำ ผมชอบโมเดลมันมากนะ ไอตัวที่สุ่มได้เมื่อกี้ แต่ก่อนมันเป็นตัวเก่งๆ เพราะแต่ก่อนมันไม่มีตัวละครคุมบับโลอะ แล้วตัวละครสมัยก่อนไม่มีตัวละครแบบทะลุอมตะ กลายเป็นตัวมันโกงเลย มา โอเค แล้วเรามาต่อกัน อุ้ย ไอดีไซน์ล่างมีเป็น100ตั๋วเลย นี่แหละผมจะมีแผนจะทำแบบดองตั๋วเยอะๆอย่างเงี้ยแหละ อุ้ย เปิดมาก็ไม่ค่อยดีเลย อุ้ย หนัก มา ขอโซลิเดอร์บาวเพื่อน ไม่เอาตัวนี้ด้วยไอ้ โคนนี่เนี่ย มัน เล่นไม่ได้นะ อยากได้ตัวมืดใหม่อ่ะ มันไม่ออกมาให้ผมสักพักแล้วเนี่ย ต้นคลิปนี้ออกดีดี ไปกันอีกรอบ อีกรอบ โอเค มาแล้ว ในที่สุด <sighs> ก็จะออก มาจัดไอดีกันหน่อย อุ้ยไอดีนี้ที่มันได้โคนี่ใช่ไหม มันเหมือนกลายเป็นว่าแบบผมได้คู่เทพเลยอะ ถ้าเป็นแบบโคลาโบเนี่ย ออกหน้าตู้เหมือนกันเนี่ย อย่างคู่เทพ สวยนะครับ อย่างนี้คุยกันได้ มาต่อกันที่ไอดีอื่น ขออีกสักตัวเพื่อน ในเลทก็แตกละ แตกให้มันสุด โอเค อุ้ย กดผิด โอ้โห อุ้ย มาละ ดวงผมมันเริ่มกลับมาแล้ว โอเค เดี๋ยวไปจัดไอดีแป๊บ ผมไม่รับบี้และไอดีหลังๆ ให้ลูกค้าไปรับเอง ขี้เกียจกดนะครับ โอเค ไปกันที่ไอดีต่อไปดีกว่า ขวาบนเข้าไม่ได้ฮะ รับของก่อน เดี๋ยวไปสุ่มกัน เดี๋ยวคลิปหน้าๆผมมีแผนว่าจะทำแบบคลิปแบบยาวๆเลยสุ่มไอ้บาวอัศวินอะ เป็นชั่วโมงเลย ไม่รู้ว่าจะโดนไหม อาจจะน่าเบื่อนะ เพราะมันไม่ใช่ตัวที่คนเขาอยากมาดูกันอะ มันไม่ใช่ตัวใหม่ ไหมออก เจสสิก้า บัสเตอร์ พูดถึงเจสสิก้าเนี่ย ไอดีหลักผมยังไม่มีเลยนะ อยากได้มาก จะได้เอาไปลง raid มันเป็นตัวละครที่แบบ ลง raid โหดมาก เพราะว่า skill มัน ทำให้บอสลดหลบลดต้านอะไรเงี้ย มันหลบยากแล้วแบบโดน damage จังๆ บอสก็มีล่วงได้นะครับ บอส raid เนี่ย ถ้าเรามีตัวไปเจาะ ไอดีขวาบนเข้าไม่ได้อีกแล้ว แต่ไม่เป็นไร สุ่มเท่าที่มี เหมือน ID นี้จะตั๋วน้อยนะ เพราะว่า สุ่มรอบก่อนไป รอบโคลาโบ มา โบะอุ้ย ออกเลย อย่างนี้สวย ล็อก ID ไว้กัน ถ้าออกมาอีกเนี่ยคือแบบโหดมาก เหมือนเรากำลังเอา5ตั๋วไปแลกตัว meta อะไรเงี้ย ออกให้เราเถอะ ออกเถอะ อุ้ย โอเค ออกมาแล้ว เหมือน ID ขวาล่างจะมีมาซิลปะนี่ไง มีมาซิล แปลว่าแบบนี้ผมยิ้มกริ่มได้ เป็นตัวละครไหวพริบ2ตัว มาซิลตัวละครก็เก่งนะ เอาไปเล่นในลีก เพชรหรือว่ามาร์ท3อะน่าจะไหวอยู่มาซิล ยังเก่งอยู่ แต่ว่าตัวละครมันแบบออก skill ช้ามันก็เลยไม่ค่อยทันคนอื่น โดนบอสยิงถึงระยะนี้ก็ตายละ ยืนไม่ค่อยไกลด้วย แต่มันยิงทั้ง map อะก็นั่นแหละคือข้อดี มีใบด้วย โอเคมากันที่ ID ถัดไป รอบนี้ผมค่อนข้างคาดหวังนะ เพราะว่า ตั๋วค่อนข้างเยอะ เข้าก่อนเมื่อกี้ตั๋วน้อยมากเลย ยังสุ่มได้ รอบนี้ก็ต้องสุ่มได้นะครับ ผมหวัง กับคุณมากๆเลย คุณบาวใหม่ บาวใหม่ก็เป็นตัวละครที่คนไทยสร้างมา มันแบบ ออกแบบมาดีมากเลย ผมชอบ skill ช้างอะ แล้วไอ้ skill buff มันก็ไวไหว แป๊บเดียวติด นั่นแหละคือจุดที่ผมชอบ แต่ตัวละครมันแบบ ต้องพึ่ง item มากเลยอะ คนที่ไม่ค่อยมี item มันก็เลยอาจจะเล่นยากนะครับ เพราะว่าตัวละครมันใช้แร่เยอะมาก แต่เมื่อใดที่คนมีหลบร้อยต้านร้อยอะ ตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครโหดอีกตัวละครหนึ่งที่ควรจะมี เพราะว่าตำนานทุกคนน่าจะใช้กันตัวนี้ ต่อให้หมดเดือนด้วย อือหือ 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 อือหือโอเค เดี๋ยวเราไปกันที่ ID ถัดไปดีกว่า มา ทำไม ID นี้ อุ๊ย อุ๊ย โอเค อย่างนี้สวย อย่างนี้พอคุยกันได้ เหมือนรอบนี้ผมปรับขนาดจอไม่ค่อยดีมั้งดูใหญ่มากเลย แต่ไม่เป็นไรเนาะ ถือว่ายังดูได้อยู่ มาสุ่มไอดีอื่นๆกันดีกว่า New Year Connie นี่ผมสุ่มมา หลายไอดีแล้วออกบ่อยๆตัวละคร อย่างน้อยออก8ดาวก็ดีจะได้เอาไปย่อยใน ห้องทดลองได้ ออก8ดาวนี่ย่อยทีได้144ไอ้แร่ม่วงนะเยอะมาก มา เรามาลุยกันที่บี้ต่อ โบ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม โอ้โหไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม เกลือมาก โอเคดูไอดีขวาล่างเลยไงเลข เดี๋ยวเราไปกันที่ไอดีถัดไป มาต่อกันนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราเจ็บปวดกันมากมาก คือสุ่มไป900บี้แล้วมันไม่ออก เป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดเจ็บปวดรวดร้าว รับตั๋วดีกว่า ผมจะไม่รับบี้แล้วถ้ารับบี้นี่มันอดใจไม่ไหว เดี๋ยวไปเอาบี้ไปแลกเกลือเมื่อกี้ไม่ได้นะ มาครับ ขวาล่างนี่ตั๋วเยอะมากเลย เราคาดหวังกับตัวขวาล่างกัน ดูดีว่ามันจะออกไหมอุ้ย ไม่ต้องคาดหวังกับไอ้ขวาล่างละซ้ายบนออกแล้ว สวย ถ้าอันอื่นไม่ออกก็ไม่เป็นไรละแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับแต่ว่าถ้าให้ดีนี่ออก2ตัว ผมเห็นบางคนสุ่ม300ตั๋วแล้วไม่ออกอ่ะผมแบบ จะร้องไห้แทน บางคนเก็บมาแบบ300ตั๋ว เกือบ3เดือนอ่ะหรือไม่ก็3เดือนเลย แล้วแบบ เอา300ตั๋วไปแลก เกลือไม่ออก เสียใจแทน ออกอีกสักตัวได้ไหมเพื่อน เมื่อกี้ไม่ค่อยคาดหวังนะแต่ว่าตอนนี้คาดหวังแล้ว ได้ปะ โอ้โห โอ้โห โอเค ได้ซ้ายบนมาก็ถือว่าคุ้มแล้วล่ะ เราไม่โลภ โอ้โห ไอเป็ดเมอร์รี่ที่มัน ออกบ่อยซะเหลือเกิน